อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนทุกท่าน สวัสดียามเย็น โอ้ยมาชม <coughs> พระอาทิตย์ตกดินครับ เย็นนี้ ไม่มีอะไรแล้วเงียบมาสองวันแล้วครับ เอฟ ซี เอ้ย ทุนหายกำไรศูนย์หมดแล้ว เมฆก็ดำปิดปีขึ้นมาเนี่ยครับ เอฟ ซี อืม โอ้กล้องไม่ชัดแล้วขอโทษหน่อย เช็ดกล้องนิดนึง มืดหน่อยนะ เอฟ ซี เดี๋ยว เมฆดำเมฆฝนนะเมฆอะไร เอฟ ซี อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนทุกท่านพบกับช่องพรชัย หมูกระทะ ยามเย็น วันที่แปดนี่ครับ เมฆดำ ลอยขึ้นมาเต็มเลย เมฆฝนหรือเปล่าไม่รู้นะ เอฟ ซี นี่ฮะ หน้าร้านหน้าบ้านที่เดียวกันครับ โรงเห็ดเขาก็ยังไม่เลิกกันแล้วทำงานลืมลืม อันนี้เขาก็เอาไปทำปุ๋ย ขนไปเยอะแล้วครับเนี่ยที่ว่างๆขนไปแล้ว นี่ครับ เอฟ ซี ยามเย็นๆดูนะครับ ก้อนเบลอเลย ไม่รู้ตกไม่ตก แต่ลมตะวันออกก็ฉุยฉุยอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เอฟ ซี อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกคน ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ นะ เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนทุกท่าน ในและนอก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนี้ ที่บ้านผมก็ ผมตื่นมาเช้าๆก็อากาศเย็น ลมฉุยฉุย ครับ นะ เอฟ ซี ก็ฝากด้วยนะครับช่องเล็กๆฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอ้ย ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้ เอฟ ซี ดูแล้วครับ หมูก็ขายไม่ได้สองวันติดแล้วครับเงียบ เงียบมากๆโอ้โหสุดยอด ไม่เคยเงียบอะไรป่านนี้ นี่ก้อนเนี้ย เอฟ ซี นี่ สวยงามเลย ดำปื้อ ก็เรียกฝนใต้หรือไม่รู้นะ ตะวันตกอ่ะฝนตะวันตก แต่ทางโน้นน่ะคงจะตกแล้วนะ มันมืดมาตั้งแต่ สี่โมงอุ้ยฟ้าแลบ เอฟ ซี เอ้ยใจหายแวบ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ฝากด้วยนะครับช่องพรชัยหมูกระทะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ